สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องของ ที่ดินมรดกต้องคำสาปนะครับซึ่ง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับแต่ว่า ในเนื้อหาเนี่ย ท่าน ต้องใช้วิจารณญาณนะครับว่ามันเป็นเชื่อความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเล่าถึงวิธีการ แก้ไข มรดกที่ ได้ติดคำสาปแช่งมานะครับ เรื่องมีอยู่ว่ามีท่านสมาชิกท่านหนึ่งเนี่ย ได้มาขอคำปรึกษาว่า ที่ดินมรดกของ ตนเองนั้นเนี่ย ซึ่งอยู่ต่างจังหวัดนะครับเป็นที่ดินที่มีมูลค่าสูงมากก็หลายสิบล้านเลยนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้ ได้รับเป็นมรดกจาก คุณพ่อคุณแม่ และได้ทิ้งร้างไว้นาน หลายสิบปี ได้มาปรึกษา ว่า มีพื้นที่ด้านหนึ่งเนี่ยถูกข้างบ้าน ได้ย้ายหมุด กินที่เข้ามา เป็นเมตรเลยนะฮะ ซึ่งตีเป็นระยะมันมันยาวพื้นพื้นที่มันยาวก็ เขากินที่ไปหลายเมตร ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมาปรึกษาว่าควรจะทำยังไง บอกว่าหลังจากนั้นผมก็ได้คุยกับ อาจารย์นนท์ปรึกษากันว่าจะให้คำแนะนำอย่างไรดี ก็เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอยากจะให้ท่านใช้วิจารณญาณนะก็ได้คำแนะนำจากอาจารย์นนท์ว่า ในอดีตเนี่ย อากงอาม่าซึ่งเป็นเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับก่อนที่จะเป็นให้อ่าเป็น มรดกให้คุณลูกเนี่ยนะครับ ได้เคยมีปัญหากับ บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังเนี้ย เขาจงใจที่จะย้ายหมุดพื้นที่เข้ามาทำให้เรียกว่าตั้งใจโกงนั่นแหละ แล้วก็มีปัญหากันเรื่อยมา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เกิดความอารมณ์เกลียดชังนะครับ ทาง อากงอาม่าก็ได้เจ้าของที่ดินก็ได้สาปแช่งบ้านหลังนี้ โดยคำสาปแช่งนั้นน่ะยังติดอยู่เลยนะครับ เป็นอะไรที่ต้องบอกว่า แม้จะบางท่านอาจจะบรรพบุรุษจะเสียชีวิตไปแล้วแต่คำสาปแช่งยังอยู่ เป็นผลทำให้ อาจารย์นนท์ก็แนะนำบอกว่าอามองเข้าไปนะครับก็เห็นว่าบ้านที่ เป็นคู่กรณีเนี่ย เขามีความ เครียดแค้น เขาโกรธกันนะนะฮะแต่ว่าเขาเป็นคนมาโกงนะฮะ นี้ อาจารย์นนท์ก็บอกว่า สิ่งที่ ที่รู้มา ต้องต้องเรียนนะครับว่าอาจารย์นนท์ไม่ไม่ทราบอะไรเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เลยแกไม่รู้อะไรเลยเห็นแค่โฉนดแผ่นเดียว อาจารย์นนท์บอกว่า ลูกบ้านเนี้ย ลูกเขาเป็นนักกฎหมาย และ เขาก็มีความรู้เรื่องกฎหมาย จะทำยังไงให้เรื่องนี้มันจบ อาจารย์นนท์บอกว่าจากที่สัมผัสได้คืออาม่ายังมีอ่า คุณแม่คุณนี่ใช่เดี๋ยวใช้อาม่าแล้วจะงงคุณแม่ บ้านที่เป็นคู่กรณีเนี่ย ซึ่งเป็นโดยตรงเขาทะเลาะกันโดยตรงกับอากงอาม่านะฮะ คุณแม่เขายังมีชีวิตอยู่ ลูกเป็นนักกฎหมาย สามารถฟีลได้ว่าคุณแม่คู่กรณีเนี่ย ยังมีความแค้นอยู่ลึกๆคือเขาทะเลาะกันมาผมก็เข้าใจ จะทำยังให้เรื่องนี้มันคลี่คลายได้เนี่ยต้องใช้วิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่งคือให้คุณลูกผู้ได้รับมรดกเจ้าของที่เนี่ยไปทำสังฆทาน สังฆทานอะไรก็สังฆทานทั่วไปทำได้แต่ผมก็เติมเข้าไปบอกว่าให้ไปเอ่อเอามีเงินสักร้อยหนึ่งไหมใส่ซองไปซื้อที่ดินให้วัดเขียนซองไปเลยซื้อที่ดินหรือว่าตอนนี้ผมกำลังสร้างเรือนกรรมฐานอยู่ใช่ไหมฮะที่วัดแดงประชาราษฎร์ก็ให้อีกซองหนึ่งใส่ไปร้อยหนึ่งมันแล้วก็เขียนว่า สร้างเรือนกรรมฐานเพราะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินและอาคารโดยตรง บอกว่า พี่ไปจัดชุดสังฆทานมาสังฆทานเวียนเนี่ยนะ แล้วก็เอาซองนี้ใส่ อธิษฐาน ถึง อากงอาม่าเจ้าของบรรพบุรุษที่ดินนี้ ของเรานะฝั่งของเรา ว่า ให้อธิษฐานถึงว่าข้าพเจ้ามีชื่อว่านี้เป็นลูกหลานมีสายเลือดลูกหลานได้รับการถ่ายทอดมรดกมาถึงปัจจุบัน ได้วันนี้ได้สร้างบุญสร้างกุศลนี้ และบุญใดที่ได้ทำไว้สำเร็จแล้วขอนำส่งให้อากงอาม่าบรรพบุรุษที่เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ รวมถึงพระภูมิเจ้าที่ ขณะปัจจุบันนี้มีปัญหาเรื่องนี้อยู่เรื่องการขัดแย้งเรื่องที่ดิน ลูกรู้ว่า มีการสาปแช่งกันอยู่ขอลูกเป็นตัวแทนลูกขอให้บุญที่ได้กระทำไว้ในครั้งนี้จงส่งผลให้ คำสาปแช่งนะครับของ อากงอาม่าของบรรพบุรุษ จงเป็นอโหสิกรรมณบัดนี้ด้วยเถิด เท่านี้แหละฮะ อารมณ์ สาปแช่ง อารมณ์โกรธมันจะคลี่คลายลงมานะเนี่ยคือวิธีแรกเลยนะครับที่ต้องทำ คราวนี้ก็ได้พูดถึง ฝั่งของคู่กรณีบ้างว่า คนลูกเขาจะมีปัญหาไหมเขาเป็นนักกฎหมายอาจารย์นนท์บอกว่าคนลูกนะไม่มีปัญหานะไม่น่าจะมีปัญหาเขาก็มี จริยธรรมของเขานั่นแหละ แต่ว่าปัญหาคือเขาฟังแม่ของเขา แต่แม่ของเขาแค้นอยู่ไง เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าให้ไป แก้โดยการที่เขาทำสังฆทาน แล้วแก้ที่ฝั่งเราก่อนว่าถ้าอากงมาเคย สาปแช่งเขาไว้ เราต้องการแก้ไขปัญหานี้พูดแบบพูดกับคนเนี่ยแหละนะฮะตอนจุดธูปไหว้ เราต้องการเคลียร์เรื่องที่ดินนี้ต้องรังวัดใหม่อะไรใหม่ปัญหามันจะไม่จบ เพราะนั้นขอให้ ท่านได้คลายจากคำสาปแช่งทั้งปวงขอถอน คำสาปแช่งแทน ใช้อานิสงส์ผลบุญที่ได้กระทำเนี่ยจงส่งผลให้คำสาปแช่งนั้นเป็นอโหสิกรรม เป็นการตัดสัญญากรรมเป็นการถอนคำสัญญาสาบานสาปแช่งคำด่าว่าเกลียดชังใดๆให้เป็นอโหสิกรรมณบัดนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ไปพูดคุยงั้นสรุปนะในในเคสนี้คือให้ทำบุญทำสังฆทานใครมีปัญหาเรื่องที่ดินแบบนี้นะครับ ให้ไปทำสังฆทานปกติเนี่ยแหละแล้ว ถอนคำสาปแช่งได้เพราะว่าเราเป็นลูกหลานนะครับ ไปคุยกันด้วยปิยวาจาคุยกับคู่กรณี คุยดีๆ นะครับอะไรที่จะได้มันจะเป็นของเรามันก็เป็นอะไรไม่เป็นพวกเราก็ต้องทำใจนะครับ ขอให้เคล็ดลับประมาณนี้นะครับแล้วก็ลองใช้วิจารณญาณดูว่า มันควรไหมอะไรไหมก็อะไรที่เหมาะสมกับเราก็ทำอะไรที่จะปรับก็แล้วแต่นะครับขอให้ท่านที่มีปัญหานี้ก็จงคลี่คลายด้วยวิธีการเช่นนี้นะครับสวัสดีครับ